ครับก็กราบสวัสดี FC เป็นรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับก็มาเรียบร้อยครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสี น้ำหนักเนื้อตัวชอบหลังชั่งนะครับ มากันเรียบร้อยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโมเบต359เว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ป ออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยนะครับแอดนำหน้าแอด359 SBOBT ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ หมัดมวยมีอะไรเป็นไปได้หมดนะครับนะอย่าชะล่าใจอย่าประมาทดูเจ้าพลังบุญวอแสงใต้เอาเมื่อวานนี้ครับ100 ละบาทเรียบร้อยดีครับสำเพ็งไม่นะครับนั่นแหละ ถึงมันแลจะดูขาดยังไงเราก็จะอย่าประมาทนะครับ40 50 1ก็บังไว้บ้างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นไปได้หมดอะมวยนะครับนะ กล้วยปิ้งนะครับจำไว้ อ่ะสายบีนะครับเสือที่21นะครับแพ้ตกรอบนะครับ คู่แรกอำนาจเดชพบเพชรนำชัย อำนาจเดชมาเกินไป1 ปอนด์ นะครับส่วนเพชรนำชัยมาเกินไป 0.3 นะครับ เจ้าอำนาจเดช ก็ซ้อมอยู่อันก็สุฟิต แล้วก็เพชรนำชัยนะครับก็คงจะมาจากสจารุวรรณนะครับคงอยู่ ซ้อมอยู่สจารุวรรณนะครับมาเสริมแทนนะครับนะ มาเสริมแทนเจ้าเพชรนำชัยคู่แรกแพ้ตกรอบนะครับ คู่สองนี่ใคร ชนะก็ไปเจอคน ชนะ ใครแพ้ไปเจอคนชนะคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่นี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนะยังชอบไปที่เพชรนำชัยนะครับ นิดเดียวนะครับอย่ามากนะครับ ผมไม่ชอบเยอะนะครับเพชรนำชัยใครบอกว่าเจาะยางจ้วงกระจกแล้วก็ราคาไหลๆเนี่ยตอนนี้รู้สึกไป 2-1 แล้ว อย่าประมาทครับเพชรอำนาจตัวนี้ก็มีจุดสลบเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะศอกตั้งนะครับศอกตั้งขวางควาของมันเนี่ย เป็นไปได้หมดนะครับนะอย่าประมาทนะครับ แล้วก็คู่สอง สายบีนะครับเสือ21ภูมิใจไทยมาเกินไป 1.1 เพชรมงคลเกิน 1.6 นะครับ คู่นี้ก็อย่าประมาทนะครับ ผมออกรองที่เพชรมงคลเลยนะผมออกรองที่เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือนะครับ คู่สองนะครับ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าไม่มีมดเดียวเผลอๆไอ้เพชรมงคล จะชนะด้วยซ้ำเตะนะครับ เต็งหนึ่ง เต็งจ๋าเนี่ยในมวยรอบสายนี้เนี่ย <coughs> ดูแล้วไม่เข้าตาเลยนะครับ อาวุธสรีระต่างๆนะครับนะดูไม่ balance กันเท่าไหร่นะครับ ผมจึงออกรองที่เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือนะครับวันนี้ พระเอกภูธรรายนี้นะครับหรือว่าเจ้าฟ้ามงคลสอพัฒนารายนี้อาจจะ ทำให้ประกาศหลายท่านหักด้วยเหมือนกันนะครับ มาถึงคู่326ปอนด์พรเสน่ห์เจอชาติพยัคฆ์นะครับ พรเสน่ห์นี่เกินไป 1 ปอนด์นะครับส่วนเจ้าชาติพยัคฆ์เกิน 1.2 นะครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อยวันนี้สามารถนำค่า EPS นะคะไปซื้อ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับชาติพยัคฆ์เหมือนเดิมนะครับนะ
ไปดูมุมมองนักวิชาการกันหน่อยนะคะเพราะว่าเขามองว่าตอนนี้น้ำมัน
ผมยังชอบชาติพยัคฆ์นะครับ ขนาดน้องชายของเจ้าชาติพยัคฆ์
ธนาคารกระโดดเข้าสู่ตลาดเค
ยังเคยชนะมาแล้วนะครับพรเสน่ห์นะครับ เห็นเจ้าตัวบอกงั้นนะครับนะ หรือว่าชื่อเดิมเขาก็พยัคฆ์เกาะไซเพชรทุ่งว่าชาติพยัคฆ์ลายนี้นะ ก็ต่อยเจ็ดสีครั้งแรกอะแต่ว่ามันคงไม่ตื่นอะเพราะว่ามันต่อยกันโอ้โห ของศึกสายเกียรติเพชรเนี่ยมันต่อยมานานเหมือนกันพอสมควรนะครับโดยการสนับสนุนของเอกปัตตานีนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าเสือแล้วก็ การอาชีพนะครับกำลังใจล้นหลามนะครับสำหรับชาติพยัคฆ์จัดไปครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับคู่รองน้องคู่เอกนะครับ มาถึงคู่สี่ คมเพชร ลดไป 2.5 นะครับไกลสุดเลยนะครับ 2.5 ปล่อยตัวบ่าย 3บ่าย 3บ่าย 4เกือบบ่าย 4นะ บ่าย 3:30นะครับคู่นี้ปล่อยตัวบ่าย 3:30ก็ กิโลกว่ามันน่าฟื้นนะ น่าจะฟื้นก็ฟื้นแบบ ไม่เต็มที่นะก็ดูอย่างเจ้าเพชรอุทองแล้วกันเมื่อวานนี้1 กิโลเรียบร้อยดีครับปลายยก3ออกอาการให้เห็นเลยนะครับนะ ส่วนคู่ชกนะครับมาแทนเจ้าเพชรลุ่งนะครับก็คือเพชรลุ่งเรืองวัดตึกแดงนะครับ เกินไป 1.8 นะครับ คู่นี้นะครับมีเพชรลุ่งมี คมเพชร เพชรลุ่งเรืองแล้วก็เจ้าแม็กนัมนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ไปชิง แชมป์มวยไทยเจ็ดสี126 ปอนด์นะครับนะ เห็นทางผู้จัด มาประกาศมาอย่างนั้นนะครับนะ ก็ เจ้าเพชรรุ่งเรืองเกินไป 1.8 นะครับ วันนี้นะครับ ด้วยสรีระที่ ได้ใหญ่ได้ยาวกว่านะครับ ก็น่าจะไม่ม้วนเดียวอะนะครับเลทคาดการณ์ว่าประมาณคมเพชรเนี่ยจะเป็นต่อแน่นอนแหละนะครับแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ออกลองครับลองเพื่อทำการค้าที่ เพชรรุ่งเรืองวัดตึกแดงนะครับนะลองเพื่อทำการค้าจงเข้าใจตามนี้นะครับนะ อ่ะ ก่อนจะไปถึงมวยดิสอีสโคเด็ดและก็พี่หมาโคเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ ก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนเช่นเดิมสโมเบตนะครับแอดอยู่ตรงใต้ลิฟใต้ลิงก์เหมือนเดิมลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับนะ เข้าใจตามนี้นะครับ มวยวันนี้นะครับหาทีเด็ดยากเหลือเกินนะครับ ก็คงจะเป็นทีเด็ดมวยรองนะเอาคู่รองเลยนะครับกล้าไหมล่ะชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับวันนี้ใครกล้า ก็กล้ารวยอ่ะเข้าใจตามนี้นะครับ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับดิสอิสโคเด็ดอภิมหาโคเด็ดเจ็ดยาน้ำหนึ่งเดียวในวันนี้ก็คือชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โอ้โหหน้าร้อนนะครับเพิ่งเชื่อมไปเชื่อมรถมาเมื่อกี้ ไปเชื่อมรถมานะครับหน้า ร้อนชิบหายเลยนะครับ อยู่ตัวดีอย่าลืมบังทุนแล้วกันนะครับนะ แมทเกลอย่าลืมออกจากบ้านนะครับอ่ะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ